ชายและหญิงนะครับ
ครับขออนุญาตท่านผู้ว่าการ ทีม ของนครราชสีมานะครับรวมตลอดทั้ง ท่านผู้สอนและก็ลูกๆหลานๆจาก สระบุรีวิทยาคมแชมป์เก่าปีที่แล้ว แล้วก็กีฬานอกเหนือจากการที่สนับสนุนการจัดการแข่งขัน ทางการไฟฟ้าทางน้องจากโครงการ พี่สอนน้องนะครับรวมตลอดทั้ง ยังได้รับเอา ตัวนักกีฬา ที่จะ ยังไงก็ เป็นทีมชาติได้ เพราะรายการนี้คือเป็นรายการที่สำคัญอย่างยิ่งบอล14 ปี 16 ปี 18 ปี มาสู่การเป็นทีมชาติ ใน รุ่นอายุ ที่สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นทีมชาติในชุดปัจจุบัน กีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ในส่วนหนึ่งปีนี้ท่านจะได้เห็นนะครับ นะครับแต่ปีนี้มี คำว่า Domestic Power ของท่านนายกฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ที่ ให้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเป็นสมาคมซึ่งนโยบายนี้ นอกเหนือจากทาง รัฐบาลทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาชาติให้เป็นผู้สนับสนุนแล้วโครงการนี้ ยังได้ถูกจัดเข้าเป็นโครงการหนึ่ง ใน ทำให้ สามารถทำให้ กีฬาก็ถือเป็นเกียรติของ การแข่งขันของเราในทุกรุ่นอายุรวมทั้งการแข่งขันเยาวชน PEA ในปีนี้ด้วยนะครับและก็คงจะต่อเนื่องไปอย่างจังหวัดนครราชสีมาที่ทำทีมวอลเลย์บอลอยู่ในภูเมืองแล้วนอกจากนั้นก็ต้องขอบคุณทาง ที่ อดีตนักกีฬาทีมชาติปัจจุบันนะครับที่ได้ ให้ความร่วมมือถึงแม้ข่าวกันวันนี้อาจจะพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่ามาตอนเย็นปกติแล้วก็แถลงข่าวมากันครบนะครับมากันครบถ้วนก็ต้องขอขอบคุณพบปะในโอกาสนี้ด้วยแล้วก็หวังว่า นะครับก็คงจะ ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยนะครับสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับ
ส่วนภูมิภาคหรือ PEA เนี่ยมีความยินดีรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมกับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลนะครับแห่งประเทศไทยจัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลเยาวชน PEA Domestic Power ซึ่งความเป็นมาซึ่งชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชโตแล้วมาฝึก ต้องมาจากเด็กให้รู้จักดูมีแมตช์การแข่งขันอย่างต่อเนื่อง นะครับนี่จะเห็นว่าเป็นกีฬาประเภทเดียวที่คิดว่าสร้างตัวนี้ขึ้นมาที่อย่างจริงจังนะเติมคำว่าอย่างจริงจังด้วยทำให้กีฬาวอลเลย์บอลเยาวชนที่เห็นเนี่ยสังเกตดูเขาจับเนี่ย เขาเห็นไอดอลของอย่างแต่รู้ไหมครับว่านักกีฬาวอลเลย์บอล รุ่นพี่ที่นั่งมีงานมหกรรมที่ไหนท้องถิ่นตัวเองจะมีนักกีฬาวอลเลย์บอลเข้าไปช่วยเสมอที่ไฟฟ้าที่จะจัดแมตช์การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยว่า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพท่านแล้วเนี่ยนะครับ จัด7ภาคด้วยกันนะครับภาคนี้ก็คืออ่างทองภาคเหนือจะจัดที่ลำปางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะจัดที่ ตอนบนแยกตอนบนนะตอนบนก็ที่บึงกาฬ
การแข่งขันวอลเลย์บอล เยาวชน PEA โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในนามของจังหวัดนครราชสีมาต้อง ขอขอบพระคุณทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย
นี่ครับท่านผู้ว่าครับ ต่อ PEA Domestic Power ในปีนี้นะครับ ครับนี่ต่อปีนะฮะ